คำถามยอดฮิตซื้อเบนซ์ไฮบริดมือสองต้องดูอย่างไรถ้าไม่อยากถูกหลอกถ้าไม่อยากซ่อมหลายแสน
อืม ครับ
และอยากจะมีความสุขมีความคุ้มค่าราคาวันนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะอยากจะได้รถเบนซ์ plug-in hybrid
อืม
เป็นรถที่สวย
ครับ
มี warranty แล้วก็เอาไปใช้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคาค่าซ่อมไม่บานปลายเนี่ยจะเลือกอย่างไรวันนี้ผมจะมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือช่างนัดชัดเจนเจ้าของบู่ benz vip ที่มีประสบการณ์ในการเลือกรถเบนซ์ทั้งไฮบริดหรือว่ารถเบนซ์ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆดีเซลล้วนๆเชื่อว่าน่าจะมีประสบการณ์ในการเลือกรถเบนซ์ไฮบริดมีไหมฮะ
ครับ มีครับผม
โอเคงั้นเนี่ยเราจะให้ช่างนัดเนี่ยแนะนำจากประสบการณ์เนาะ
อ่า <laughs> ครับผม
ว่าประสบการณ์ของช่างแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่าได้
แต่ว่าของช่างนัดเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่สามหลักการใช่ไหมที่ผมกับผมเมื่อกี้เนี่ย
ถูกต้อง
เขาบอกว่าอันดับแรกก็คือในตัวถัง
หนึ่งเรื่องตัวถังนะครับ
ตัวถังเป็นยังไงฮะช่างนัด
ก็คือเราการซื้อรถมือสองนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไฮบริดเสมอไปก็คือปัจจัยหลักเลยของการซื้อรถมือสองคือเรื่องตัวถังนะครับห้ามชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือมีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะถ้าคุณเจอรถแบบนี้หนีให้ไกล
โอเคอันดับแรกตัวถังต้องเดิมเดิมที่สุดเท่าที่จะเดิมได้
ใช่ เดิมที่สุดเท่าที่จะเดิมได้ไอ้เรื่องงานเก็บสีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีบ้างนะครับ
ครับ
ถ้าเราโอเคก็ได้แต่ถ้าเรื่องมีเริ่มมีเปลี่ยนคานหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยต้องดูให้เยอะแล้วเลี่ยงดีกว่า
โอเค
อ่า
ในส่วนของตัวถังโครงสร้างหลักเนาะอ่ะโอเคลำดับหน้าต่อมาก็จะเป็นเรื่องสองส่วนของเลขไมล์
ครับผม ครับ
ซึ่งเลขไมล์นี่ก็จะมีความสำคัญเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากได้เลขไมล์น้อยๆ
อืม ถูกต้อง
บางคนอยากได้เลขไมล์ที่มันแบบหลักพันน่ะแล้วทีนี้เนี่ย
อืม
เลขไมล์ที่เหมาะสมอ่ะมันควรจะเป็นเท่าไหร่พอมีคำแนะนำไหม
ครับ อ่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับในรถถ้าอ่าอันนี้คุยกันว่าไฮบริดเลยนะเลขไมล์นะครับถ้าให้ผมแนะนำขอให้อยู่ประมาณไม่เกินแสนนะยิ่งได้น้อยยิ่งดีห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นก็ดีนะครับแต่อย่าให้เกินแสนโลแล้วกันประมาณแสนโลนะครับ
เอาสมมติว่าเฉลี่ยเป็นปีเนี่ย
อืม
ควรปีหนึ่งเนี่ยควรไม่เกินกี่หมื่นกิโลฮะ
ก็ปีหนึ่งสักประมาณสองหมื่นโลโอเคพอได้
ยิ่งน้อยยิ่งดีนะ
ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ
อ่ะแต่แต่อย่าให้เกิน สองหมื่น อ่ะสมมติว่ารถคันนี้เนี่ยปีสิบแปดปีนี้ปียี่สิบห้า
ใช่
เจ็ดปีใช่ไหม
อืม อืม
เลขไมล์เนี่ยเต็มที่ก็ควรจะแสนห้า
ป้าประมาณแสนสี่แสนห้าครับผม
ประมาณนั้น อ่าแต่คันนี้มาเลขไมล์เพียงแค่ประมาณ หกหมื่น ก็ถือว่าโอเคเลยยอดเยี่ยมเลยนะ
ใช่ ถือว่าดีเลยครับ
อ่ะระดับนางฟ้าต้องแบบนี้
อืม
และระดับที่สามท่านผู้ชมเมื่อได้ในส่วนของตัวถังเดิมแล้ว
ใช่ อืม
เลขไมล์ก็น้อยแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องที่สามนั่นก็คือการการันตี
ครับ
หรือว่ารถยังอยู่ใน warranty โดยเฉพาะแบตเตอรี่ไฮบริด
ถูกต้อง
โดยปกติของเบนซ์เนี่ยจะประมาณสิบปีเนาะ
สิบปีครับ
ควรจะอยู่ใน warranty ด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเออก็คือถ้าจะให้แนะนำนะครับผมต้องยิ่งได้รถที่ยังอยู่ใน warranty ยิ่งดีอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับระบบอินเวอร์เตอร์เกี่ยวกับระบบไฮบริด ยังมีศูนย์คอย support เราอยู่ แต่ถ้าท่านซื้อรถ เอ่อไมล์ไมล์ไมล์ที่เยอะ อย่าให้เกินแสนห้านะครับถ้าเกิดเอ่อในใน warranty ของเบนซ์เนี่ยเขาคือหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลแล้วก็สิบปีอะไรถึงก่อน อันนั้นก็คือหมดประกันอ่าก็คือ
ครับเอาเป็นว่าให้อยู่ในวันตี
ใช่
อ่ะพูดง่ายทีนี้ เราก็จะมาเริ่มดูกันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง E-Class w สอง หนึ่ง สาม
ครับผม
โฉมก่อน Facelift E สาม ห้า ศูนย์ E Avantgarde Plug-in Hybrid ปี สองพันสิบแปด สีดำ Obsidian Black คันนี้เป็นมือเดียว เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น อย่างที่เราคุยกันที่เราจะมาดูสภาพภายนอกนี้ สีดูก่อนดูสีดูโคมไฟไม่ใช่นัดหรือว่าดูรอบคันยังไงไหม
ก็คือก็คือเริ่มแรกเลยนะครับ ก็เริ่มดูจากข้างหน้าก่อนนะครับ ดูจากพวกสีพวกไฟหน้านะครับ ยิ่งพวกรถยุโรปเนี่ยพวกไฟหน้านี่สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านได้ทำเนี่ยมันค่อนข้างสูงราคานะ ก็ดูจากสภาพนะครับ ดูพวก กันชนดูพวกช่องไฟต่างๆนะครับ ให้มันดูแล้วไม่บิดผิดเพี้ยนไปมากนักจากข้างนู้น คือมันต้องเท่ากันอยู่แล้ว ถ้ารถไม่มีการชนการแกะอะไรการดึงเนี่ย คือช่องไฟอ่ะจะเท่ากันหมดนะครับผม ก็คือดูโดยรวมแล้วกันนะครับ เรื่องสีก็ได้สีเดิมก็ดี ถ้าเกิดทำมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า ลูกเจ้าของเดิมได้ทำการ ดูแลรักษามาบ้างแล้วนะครับแต่ถ้าได้สีเดิมก็ดีอ่า
ครับผม อ่ะเรามาที่ข้างหน้านิดหนึ่งช่างช่างนัด
ครับ
คือในส่วนของ ไฟ daylight
อืม
ใช่ไหมรถใหม่กับรถ ใช้เลขไมล์เยอะเนี่ย ถ้าใหม่มันจะเหลืองเอ้ยถ้าใหม่มันจะใสใช่ไหม
มันจะขาวขาวจั๊วะเลย
มันจะขาวใส นี่ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตถ้าเลขไมล์เยอะเนี่ย มันจะไหม้ใช่ไหมมันจะอมเหลืองเนาะ
มันจะเหลืองแล้วก็บางทีก็ดับไปเลย
อ่าโอเคท่านผู้ชมจะได้เข้าใจอย่างคันนี้เนี่ยถือว่าเสมอกันไหม
ก็นิดหน่อยแต่โอเคถือว่าสวยยังไม่มีขาดมีอะไร ก็มีช่วงช่วงช่วงที่สีมันเฟดนิดนึงแค่นั้นเอง
ครับ
อืม
อ่ะโอเคงั้นต่อเลยฮะ
ครับอ่าก็ต่อไปก็เราก็จะดู อ่าจะเปิดห้องเครื่องดูก่อนไหมฮะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องก่อนก็ได้ อ่า ก็คือเปิดห้องเครื่องดูก่อนก็ได้นะครับผมแรกๆเลยนะ อืม ก็คือ
อ่ะมาเลยไปเลยฮะ
จุดสังเกตนะครับผมว่าง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิด รถที่ตัวถังเดิมไม่มีการชนเนี่ย น็อตหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมมันจะต้องไม่มี รอยแกะรอยเอ่อมันจะไม่เป็นรอยบี้รอยแกะตามเหลี่ยมคมต่างๆนะครับก็คือท่านก็ดูแค่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าดูแล้ว น็อตโอเคไม่มีการแกะอย่างเช่นน็อตฝากระโปรงเงี้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือไม่มีการแกะ อืม นี่นะครับ อ่ะนี่ ประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าภาษาช่างเขาคุยกันว่าน็อตไม่แกะ คันนี้น็อตไม่แกะถือว่าโอเคเลย อ่า
เราต้องดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยใช่ไหมฮะ
ดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผม
อ้าวมาดูฝั่งขวาที่จะเป็นยังไงบ้างฮะ
อ่า อันนี้ฝั่งขวานะครับ ก็จะเหมือนกันนะ นี่พวกนี้นี่ชิ้นส่วน แล้วก็พวกเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คต่างๆ ถ้าเดิมต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเดิมจากโรงงานจะต้องมีปั๊มอย่างนี้นะครับ อืม เนี่ย พวกเนี้ย พวก เอ่อ สันขอบเส้นสายต่างๆ มันจะเนียน คือมือคุณต้องลูบไป มันจะไม่ ไม่ขรุขระ ไม่ยุ่ยยี่แน่นอน อ่า คือง่ายๆ แรกๆ ดูน็อตก่อน อ่า นี่ มาดูฝั่งนี้ นะครับ อ่า
คือน็อตพยายามให้ไม่ขยับหรือไม่เคยขัน
ครับ
อันนี้ก็คือโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยแบบนี้
อ่า แต่ต้องต้องแจ้งก่อนนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วชิ้นเนี้ย มันมีน็อตการแกะเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไปฟันธงนะ นี่นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมนี่นี่นี่อันนี้คือน็อตที่แกะแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งไปฟันธงนะว่ารถชนมานะครับ เพราะว่าเบนซ์เนี่ยเวลา service เนี่ยต้องถอดคานนะ
ครับผม
อ่า ก็ให้ดูข้างๆแล้วกัน แล้วก็ฝากระโปรง
อ่าทีนี้ดิถ้าถ้าสมมติว่าอุบัติเหตุน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม ต้องต้องหมุนตัวนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไม่ใช่
ก็ตัวนี้ก็ก็ดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็น mark จากโรงงานนะครับผม ถ้ายังอยู่ ก็แปลว่ารถยังเดิมนะถ้าเกิดมีการเปลี่ยน
ครับ
เพราะพวกนี้มันเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
พวกนี้จะไม่มี อ่า
คือคือสมมติว่าสติกเกอร์ไม่มีก็แสดงว่าอาจจะมีการเปลี่ยน
อ่า เราต้องดูว่ามอกเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าหน้าตาจะประมาณนี้อ่ามันต้องสังเกตรวมๆนะครับ
อ่า อ่าโอเคครับ ดูเป็นองค์ประกอบเนาะ ครับ
ต้องสังเกตรวมๆเยอะ
ก็คือสรุปด้านหน้าคันนี้นี่คือเดิมเนาะ
ๆ เดิม
ถ้าเป็นคะแนนนี่ได้ได้กี่คะแนนฮะแบบนี้
โอ้คันนี้
เก้า เก้า เก้าทับสิบเลยนะ
เก้าครับเก้าเลยครับผม
อ่ะโอเค
<laughs> มันก็มีแค่เรื่อง
มีมีขันนิดนึงตรงนี้
อ่า อันนี้มัน
ไม่งั้นก็ได้สิบเต็มสิบแล้ว
มัน service อยู่แล้วครับมันต้องทำ
อ่า คือคือการ service เนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุ
มันต้องแกะ
เราถือว่ายอมรับกันได้
อืม ใช่
อ่าสมมุติว่ากรณีต่อมาอ่าสมมุติว่ามีการขันฝากระโปรงใช่ไหม
อ่า
ออกไปทำสีหรือเคลมอะไรก็แล้วแต่หรือกันชนหน้าแบบนี้เนี่ยเราถือว่าโอเคไหม
อืม ฝากระโปรงมีการทำสีก็โอเค
อ่า ใช่ฮะ
แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องดูว่าฝากระโปรงเดิมหรือเปล่านะครับ
อ่ะเรามาดูตัวนี้หน่อยดิ
ถ้าเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ก็โอเคว่าเพราะว่าในการทำสีอ่ะมันต้องถอดอยู่แล้วฝากระโปรงอ่ะเพราะว่ามันจะมาพ่นกับตัวรถอ่ะมันมันลำบากนะมันสีมันจะหยดย้อย มันต้องแบบถอดเป็นชิ้นแล้วไปพ่นข้างนอก แล้วมันจะสวยงามนะครับ
คือง่ายๆ
ถ้าฝากระโปรงเดิมสังเกตง่ายก็จะมีประมาณอย่างนี้แหละ ดูพวก mark พวกสติกเกอร์นะครับ
ครับ
อืม
คือพูดง่ายๆคือเจ้าของเนี่ยคงไม่เปลี่ยนฝากระโปรงกันเล่นหรอกใช่ไหมฮะตามหลักยกเว้นว่ามันเกิดอุบัติเหตุถึงมีการเปลี่ยนเนาะแต่ถ้างานเคลมสีพวกขับไปแล้วหินไม่กระเด็นใส่เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่ อืม ใช่ ถูกต้อง ต้องแกะ
บางทีอาจจะมีรถประกันภัยเพศหนึ่งเขาก็เคลมกันเพื่อความสวยงามเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะกันชนหน้าฝากระโปรงหน้ามักจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ถูกต้อง
และบางทีอาจจะมีในส่วนของกระจกลงหน้าแตกด้วย
ใช่
อ่าส่วนในส่วนของบังโคลนหน้าซ้ายขวาเนี่ยอาจจะมีการเบียดรั้วเบียดเสาทำสีนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งเราพูดกันง่ายๆคือโครงสร้างหลักโครงสร้างหลักก็เหมือนที่ช่างนัดพาดูเมื่อกี้พวกเบ้าโช้คเนาะอ่าพวกคานอะไรต่างๆในส่วนด้านหน้า
อ่า ธรรมดา โครงสร้างด้านใน
ใช่ครับอาทิตย์เรามาดูส่วนของตัวถังตรงที่เป็นซับในโครงประตูหน้าซ้ายด้านขวาเผื่ออาทิอาจจะอุบัติเหตุด้านซ้ายหรือด้านขวาเนาะ
เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ะเชิญเลยครับตากล้อง
อ่ะ ประตูก็เช่นกันนะครับ เหมือนดูดูเหมือนกัน ดูง่ายๆก่อนเลย นี่ถ้าเป็นผมนะผม ถ้าว่าง่ายๆเลยนะ ผมจะมาดูพวกจุด ตามซอกตามกรประตูนี้ก่อน ว่าประตูมีการแกะมาหรือไม่นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างเช่นประตูเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการทำสีริ้วรอยทั่วไปเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องแกะสามารถทำได้กับตัวรถได้เลยนะครับ ผมก็จะมาดูเนี่ย เนี่ยเรามาดูเราแล้วเราก็จะได้ดูชั้นในของห้องเครื่องด้วยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือสภาพคือเดิมๆนะ ผมก็จะมาดูประมาณนี้นะครับ นี่ นี่มาร์คเดิมยังอยู่เลย
สีมันต้องเหมือนกันไหมช่างนัด
สีมันต้องใกล้เคียงกัน ต้องไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับผม อ่า จะประมาณนี้นะครับ ดูได้หลายอย่าง อย่างเช่น ถ้าเกิดดูแล้วเฮ้ยทำไมเขาแกะมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ฮะ
อ่าขออนุญาตเขานะ ขอดูหน่อยนะพี่ เราก็ดูแกะดูได้เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่ะเรามาดูซับในโครงประตูฮะ
แต่ส่วนมากอะรถรถประมาณเนี้ย ถ้าเราจะไปขอเขาดูอะเขาให้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ารถมันราคาค่อนข้างสูงนะ แต่ก็ก่อนที่ท่านจะทำท่านขออนุญาตก่อนนะครับ นี่
เฮ้ยอันนี้มันชนมาหรือเปล่าจะเป็นดูไม่เรียบร้อยเลยนี่เป็นปุ่มๆนั่นเลยดิช่างนัดช่างนัดทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออแม่มันปุ่มปุ่มมันเยอะอะครับ เฮ้ยเอาไงครับเนี่ย
เดิมเปล่า
<laughs> อันนี้คือเดิมๆนะครับ
เหรอฮะโอ้เดิมนะ
นี่ ถ้าเดิมอะเม็ดมันจะสวยเรียงสวยอย่างนี้นะ เม็ดมันจะมันจะมันจะเนียนอ่ะ มันจะไม่แบบบูบี้อ่ะ มันไม่ใช่มีการทำอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาทำกันได้นะ ต้องดูดีๆแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยปกติถ้าซ่อมทั่วไปเนี่ย พวกนี้มันจะหายไปเลย ถ้าว่ามีการโป๊ะการดึงอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีการโป๊ะเนี่ย พวกเม็ดเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ
เอาเป็นว่าคันนี้คือเดิมนะ
เดิม
อ่าโอเคท่านผู้ชมมาที่นี่มาดูบานหลังฮะ
อืม เดี๋ยวผมอ่าดูก่อนนะนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวผมขอใส่
เพราะว่าจริงๆมันต้องดูทั้งสี่บานนะ
ใช่ครับ ต้องใจเย็นๆต้องดูค่อยๆดู
อ่าคลิปคลิปนี้เราจะสาธิตให้ดูทั้งสี่บานเลย
อ่า ได้ครับ ได้ได้ได้
เพราะว่าลูกค้าจะได้สบายใจนะ
อืม ก็เผื่อ
คือเวลาเวลาที่
กำลังอยากไปดูเนาะ
ที่ที่ลูกค้าไปซื้อเนี่ยก็ต้องดูแบบนี้นะท่านผู้ชมดูให้เหมือนช่างนัดแนะนำนี่แหละหรือถ้าเกิดมีช่างไปด้วยก็ให้เขาดูให้
อ่า ก็ทั่วไปก็จะดูรวมๆก่อนนะครับ ดูรวมๆก่อน ก็อย่างเช่นเคยขอเขาแกะดูก็ได้นะครับ แต่ท่านก็ต้องแกะและใส่ให้ถูกวิธีนะเออเพราะบางทีอ่ะมันใส่ไม่ถูกวิธีมันก็ปิ้นได้นะครับ นี่ อย่างนี้นี่มาดูเลยนะครับ นี่
เหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันครับ ยังมี mark โรงงานอยู่เลยเนี่ย นี่ นี่ mark นี่มาดูนี่ก็ได้ เห็นไหมฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ
อ่ะฝั่งซ้ายเดิมแล้วครับท่านผู้ชมที่เรามาลุ้น
อืม
ตัวถังห้องท้าย จะโดนชนท้ายหรือไม่ อ่า เพราะบางทีเนี่ยอาจจะโดนช้อน ชนด้านท้ายขึ้นมาก็ได้ หรืออาจจะชนด้านบนก็ได้อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงคันนี้แล้วก็มีแบตไฮบริดด้วยนะคันนี้เนี่ย
อืม ก็ทั่วไปนะครับเราแต่ด้านท้ายจะดูยากนิดนึงนะ มันจะพวกไฮบริดมันจะมีซับเยอะนะครับ อาจจะมองยากนะครับ เราก็ต้อง ค่อยๆดูนะ อ่ะนี่ นะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน เพราะมันรื้อค่อนข้างยาก ก็ดูดูเนี่ยเห็นไหมครับ
ดู mark เหมือนกันดูหัวน็อต
ดูมาร์กเหมือนกันเนาะ นี่ ดูซีล ดูรอยปัดไม้กวาดต่างๆนะครับ
mark ของเบนซ์จะเป็นสีฟ้ากับสีชมพูนะ
ถูกต้องครับ
ครับส่วนรอยปัดไม้กวาดสีเหลืองใช่ไหมสีน้ำตาลนะ
นี่ นี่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  นี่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 ดู mark กันชนนี่ เห็นไหม น็อตเห็นน็อตไหม
อ่ะทีนี้มาฝั่งฝั่งซ้ายนี่โอเค
เข้ามาอีกเข้ามาอีก ไม่ใช่ นี่ตรงนี้
ไอ้เหลืองๆนะฮะ
เห็นไหม
อ่าโอเค
เออนี่เห็นไหมครับ
พอเห็นอ่ะ
อ่า นี่
ทีนี้
นี่คือเดิมๆ
โอเคนี่ที่นี่ฝั่งพี่อะ
อืม
ซ้าย นี่ตรงนี้
อ่า
ซูมมาเลยตากล้อง โอเค นี่แหละครับคือสีฟ้าแล้วก็น็อตไม่ได้หมุนไม่ได้ขันนะ คือแบบนี้อันนี้คือเดิม
ใช่ ครับ
เอาเราเราดูน้ำท่วมด้วยเลยช่างนัดนิดนึง จะได้ต่อเนื่องกันเลยไหนๆก็เรื่อยๆแล้วเพราะบางทีน้ำท่วมใช่ไหมล่ะถ้ารถไฮบริดน้ำท่วมนี่หนักเลยนะ
อ่า หนักเลยครับ ก็คือถ้าน้ำท่วมเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเรื่องกลิ่นนะ ถ้าเกิดว่าต่อให้แช่น้ำมาต่อให้ท่านไปซักยังไงกลิ่นก็ไม่หายก็สังเกตดูแล้วกันจมูกหูตาจมูกเราก็ลองดูเอาแล้วกันนะแล้วก็ มันจะมีเป็นพวกน็อตพวกเนี้ยถ้าโดนน้ำโดนอะไรเนี่ย ถ้ามีการน้ำขังอะไรอย่างเงี้ยพวกตาม ขอบตามอะไรที่เป็นโลหะเนี่ยมันก็จะมีสนิมนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นพวกคราบฝุ่นคราบอะไรคือปกติ นะครับผมแต่ถ้าท่านดูแล้วมีคราบแบบ เหมือนเป็นตะกันเป็นตะไคร่น้ำแล้วตามน็อตมีสนิมอย่างเงี้ยก็ ต้องดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ น้ำท่วมไปดูในส่วนของใต้คอพวงมาลัยครั้งหนึ่งเนาะโอเคทีนี้มาดูซับในต่อฮะ ซับในต่อเพราะว่าฝั่งฝั่งซ้ายโอเคแล้วเคลียร์แล้วเดิมนะ
อืม อืม
ท้ายก็เดิมอ่ะทีนี้ฝั่งขวาท่านผู้ชมเหมือนเดิมเรามาเดิมดูซับในเหมือนเดิม
ก็ทั่วไปนะครับก็ดูนะ
ครับ
ดูสันดูขอบนะสวยงามไหมคมเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็แกะมา อันนี้เรา ขออนุญาตแล้วนะเออ
ครับขออนุญาตแล้วฮะ
เจ้าของโอเคเจ้าของชอบอยากให้รีวิว นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับนี่แหละ
ก็คล้ายๆกันกับฝั่งซ้ายฮะ
ก็ดูเม็ดอาร์คนี่แหละครับ แต่ก็ดูดูพวกน็อตพวกตามกรประตูอะถ้ามันไม่มีการแกะก็ถือว่าโอเค
อ่ะตะกองมาที่กรประตูนิดนึง
นะครับ
อ่ะตะกองจับที่กรประตูนิดนึง
อ่าพวกนี้
ไม่ไม่ควรมีการถอดใช่ไหม
ใช่เนี่ยก็ดูว่าเนี่ยมันจะไม่มีรอยเป็นแบบว่า คมอะไรบี้เลยเนี่ย นี่เห็นไหมครับ คือเดิมๆนะครับ จะต้องเป็นสภาพประมาณนี้ นะ นี่ นะครับ นี่ก็มาร์กเดิมอะไรยังอยู่นะ
อ่ะโอเคเคลียร์นะเดิม
อืม
อ่ะทีนี้ประตูหน้าฮะประตูหน้าขวาฝั่งคนขับกับเสากลางฮะ
อ่ะ ก็เป็นผมผมก็จะมาดูเงี้ยผมก็ดูไปเรื่อยเปื่อยดูไปเรื่อยนะครับก็จะมาเริ่มดูจากพวกนี้ก่อนนะ ถ้าพวกนี้โอเคนะครับเราก็ ไม่ต้องมีอะไรน่ากังวลนะครับผมก็มาดูข้างในก่อนก็ได้นะ นี่ อ่ะนี่ สวยงาม
โอเคเคลียร์ อ่ะแผ่นเพจสักนิดนึงช่างนัด ตากล้องแผ่นเพจ แผ่นเพจดูยังไงช่างนัด
ก็อันนี้จะเป็นเลขตัวถัง ของรถนะครับเป็นของคันไหนคันนั้นนะก็ต้องลองก็เนี่ยก็ดูเป็นเพจ ก็คือสภาพมันเป็นเดิมๆไหมนะครับมี มีสีมีอะไรแลบไหมตามสติกเกอร์อะไรเงี้ยก็ช่วยดูได้นะพวกตามสติกเกอร์เดิมเนี่ยถ้ามีการพ่นเนี่ยยังไงสีมันต้อง มีแลบนิดนึงแหละอ่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือเดิมๆนะครับไม่มีการพ่นนะ อ่านี่
เอา
นี่นี่นี่ลงมาครับ เห็นไหม อันนี้คือบานพับนะ
หัวน็อตก็เดิม อืม
มันจะ mark อะไรมันจะครบนะทุกอย่างมันจะมองแบบชัดเจนอะ เนี่ยเห็นไหม
สมสมมุติว่า รถตัดต่อ มันมันตัดบริเวณตรงเสากลางป่ะสมมติสมมติว่าเป็นรถตัดต่อตัวถัง
อืม
ที่จะเจอส่วนไหน
ส่วน ส่วนมากเบนซ์มันก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้ามันมีส่วนมากเขาก็จะตัด
ครับ
มันจะเกี่ยวกับพวกเสาพวกเนี้ยเสา A เสา B เสา C เนี่ยต้องลองดู
ลองลองแนะนำไว้หน่อยเผื่อเผื่อลูกค้าจะไปเจอฮะถือว่าเป็นเป็นแนวทาง ส่วนใหญ่จะตัดตัดตรงหน้าใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าคุณจะดูขนาดแบบรถตัดต่อไหมนี่คุณต้องถลกถลกพวกนี้ออกมาดูเลยครับแล้วก็ก้มดูใต้ท้องนะ
อืมโอเค ครับ ครับคือคือเหลี่ยมนี้ใช่ไหม
ก็ต้องดูดูทุกจุดอะที่เป็นช่วงหน้านี่ก็สามารถที่จะตัดต่อได้นะครับ
อืม ครับ
ช่วงเสาเนี่ยก็สามารถตัดต่อได้นะเราก็ต้องมาดูพวกซับในต่างๆว่ามันเดิมเปล่า
อ่าโอเค ครับก็ก็คือจุดนี้ควรระวังนะ
แต่เบนซ์ไม่มีหรอกครับ
ครับ
แต่ก็รู้ไว้ก็ดีนะรู้ไว้ก็ดีแต่ถ้าว่าเบนซ์รถยุคนี้ถ้ามันมีนี่ก็ มันมันมันดูแต่แรกก็ไม่ต้องดูอะไรต่อแล้วอะถ้ามันรู้จุดเนี้ยอ่าโอเค นะครับก็นี้ก็เป็นภายในเราก็ต่อไปผมก็จะดูพวกภายในเนาะ นี่ก็สภาพเรียบร้อยไหมถ้ามันแบบว่าซีดๆด่างๆบ้างก็ตามการใช้งานนะก็ดูพวกเบาะพวกอะไรนะครับทั่วไปนะถ้าว่าเบนซ์เนี่ยมันก็ต้อง มีได้ทำมีอะไรอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าได้สภาพที่ดีใหม่น้อยๆก็ ภายในจะสวยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดู ว่ารถมีการน้ำท่วมอะไรไหมเนี่ยก็ดูพวกน็อตพวกนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้ามันถ้ารถเนี่ยมันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีสนิมมันจะไม่ มันจะไม่มีสนิมมันจะไม่มีคราบอะไรเลยมันจะต้องเป็นสภาพประมาณนี้นะครับผม อืม
พี่ดู
คือรถดูรถน้ำท่วมอ่ะคือกลิ่นก่อนเลยดมกลิ่นก่อนเลยง่ายๆนะครับกลิ่นมันมันจะอับเลยแหละถ้าเป็นพรมพวกเนี้ย เนี่ย
โอเคคันนี้เคลียร์นะคือเดิมนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ท่วมนะฮะ อ่ะต่อมาเลขไมล์ฮะทีนี้
อ่ะเลขไมล์ครับ หกหมื่นหกพันนะครับผมคันนี้ สองร้อยสี่สิบหก
อ่ะโอเคทีนี้เราไปสรุปด้านหน้ากันฮะ ก็ถือว่า ในส่วนของเลขไมล์เนี่ย ก็จะดู จริงๆก็จะมีการตรวจสอบที่ศูนย์เป็นองค์ประกอบด้วยนะฮะก็คือ ดูในตัวเลขดูในตัวเลขใหม่ในเรือนใหม่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งดู book service เอกสารบิลการซ่อมของเขาแล้วก็อาจจะไปเช็คที่ศูนย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อ เพื่อให้ชัวร์ว่าเลขไมล์นั้น ตรงตรงตามที่ ที่รถเป็นจริงหรือไม่เพราะว่าในส่วนของประเด็นเลขไมล์เนี่ยอาจจะมีการปรับสภาพกันได้
ครับ ได้
ใช่ครับฉะนั้นก็ก็ก็ควรที่จะเข้าใจในประเด็นนี้แต่เพียงแต่ว่าอันนี้คือมีการตรวจสอบมาแล้วก็จะประมาณนี้
ครับ
ก็คือเลขไมล์หลักหมื่นอย่างที่เราบอกแล้วก็รถปีสองพันสิบแปดอยู่ในค่าเฉลี่ยไม่เกินปีละ สองหมื่น กิโลเมตรก็ถือว่าโอเคตัวถังก็เดิมโรงงานแทบทุกชิ้นมีคานหน้าแกะนิดหน่อย ก็ถือว่าสภาพเกินกว่า เก้าสิบ คะแนน
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือรถแบบนี้เนี่ยเคลียร์ในส่วนของตัวถังคุณซื้อได้ เลขไมล์ซื้อได้และ warranty คันนี้ก็มีการตรวจสอบมาแล้วก็ยังอยู่ใน warranty ที่ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรหรือ สิบ ปีในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดก็ถือว่าครอบคลุมองค์ประกอบทั้งหมด
ครับ
และรถแบบนี้แหละที่ท่านผู้ชมควรจะเลือกซื้อ เอาไปใช้นะครับเอาเอาคำแนะนำที่ช่างนัดให้ความรู้เมื่อกี้เนี่ยไปเป็นตัวอย่างในการที่จะ
อืม ครับ
เลือกและเวลาเลือกเนี่ยควรจะดูหลายๆคันนะครับเอาสัก สามถึงห้า คันอย่าเพิ่งรีบนะครับไปหาดูที่มันมีคะแนนมากที่สุด เราได้รถได้หลายคันนี่เราเลือกให้ดีที่สุดแล้วก็มาตกลงราคาหลังจากที่เลือกกันแล้วก็ตกลงราคาซื้อขายกัน
ครับ
หลังจากนั้นก็เอาไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมการขนส่งทางบกเนาะให้จบนะครับก็คือจะได้ไม่มีปัญหาในส่วนของการซื้อมาแล้วไม่ได้ลงได้เล่มมันจะไม่เกิดเรื่องขึ้นนั่นขึ้นเพราะว่าคุณโอนในวันนั้นเลยไปโอนที่กรมการขนส่งเลย ซื้อที่นั่นโอนที่นั่นเลยจบปัญหาก็จะไม่มี นี่แหละครับคือการซื้อรถมือสองที่ทำให้คุณนั้นลดความเสี่ยงมากที่สุด และสำหรับคนไหนที่ชอบไฮบริดนะก็เอาคำแนะนำที่ช่างนัดบอกช่างนัดมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ก็ตามคำแนะนำแหละครับต้องใจเย็นๆนะแล้วก็รุ่นนี้ลูกค้าโทรมาถามค่อนข้างเยอะ อยากเล่นอยากอะไรก็ผมก็จะแนะนำประมาณนี้แหละนะครับก็ต้องใจเย็นๆดูหลายๆคันนะครับใจเย็นๆ
ครับ
ที่สำคัญคือเรื่องประวัติศูนย์นะครับแล้วก็เรื่องตัวถังนะเน้นให้เป็นหลักนะครับผม ประมาณนี้ครับพี่วิน
ครับ แล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ ราคาตลาดนะ
อืม
ถ้าคุณได้จะเล่น หนึ่งล้านบวกลบซึ่งมันจะมีอยู่สามเกรดย่อยอวังกาศคือตัวเริ่มต้น
ครับ
ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นแล้วก็จะเป็น Exclusive Exclusive มันจะมีดาวลอย แล้วก็ เอ เอ็ม จี จะมีหลังคาแก้ว
อืม อ่า
ตัว เอ เอ็ม จี เนี่ยประมาณป้ายแดงประมาณสี่ สี่ล้านเก้าหมื่น
ครับ
ตัวอวังกาศประมาณสักสามล้านเก้าแล้วก็ตัว Exclusive ประมาณสักสามล้านห้าก็อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมน่ะชอบเกรดไหนอย่างอวังกาศก็จะเน้นในเรื่องของความนุ่มสบาย เนี่ยก็คือเป็นออปชั่นออกแนวสปอร์ต
ครับ
แต่ถ้าเป็น Exclusive ก็จะเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของ เป็น ซี อี โอ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี ก็จะเป็นวัยรุ่นหรือว่าก็ของกิจการที่ต้องการความเท่ความสปอร์ตก็อยู่ที่รสนิยมของแต่ละคนแต่สำหรับคนไหนที่อยากจะรู้ว่ารถที่เรามาสปาในคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ลูกค้ามาสปานะฝากสปาเมื่อวันก่อนเราก็ได้รับทำคลิปเข้าไปแล้วท่านผู้ชมก็จะได้เห็นแล้วอยากจะให้ดูต่อไปว่าสภาพที่รับเข้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนเพราะว่าใช้เงินหลักหมื่นในรถจะสวยขึ้นหลักแสนหลักล้านเหมือนที่เราคุยกันในคลิปอื่นหรือไม่ก็อยากให้ติดตามต่อไปแล้วเผื่อในอนาคตเผื่อเจ้าของอยากจะขายก็ได้เนาะจะได้รู้ว่า
ครับผม
ราคาที่ควรซื้อขายควรประมาณเท่าไหร่และคลิปนี้ผมวินคาก็ต้องขอบคุณช่างนับมากๆครับที่มาให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบรถเบนซ์
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่วินนะครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัดชัดเจนอู่เบนซ์ วี ไอ พี ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ช่างนัดชัดเจนอู่เบนซ์ วี ไอ พี การันตีมากที่สุดในย่าน รามอินทรา